มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันจันทร์วันนี้ก็คงจะเริ่มต้นจากทางด้าน <coughs> ข่าวอุบัติเหตุก่อนเลยนะครับ เอ่อ ข่าวเรื่องราวของทางด้านการพยากรณ์อากาศก่อนนะฮะ อุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเรา ดูเหมือนว่าคำทำนายนี้แม่นมากเลยครับผม กรมอุตุเตือนมานะครับ เตือนมานะฮะ ตั้งแต่เมื่อวัน น่าจะเป็นตั้งแต่วันที่วันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับ ทางด้านกรมอุตุเองก็เตือนมาผมเองก็โพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ เตือนภาคอีสานและก็หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ จะเจอพายุดิเปรสชันนะครับ และจะมีลักษณะของน้ำท่วมแบบฉับพลันนะครับ เป็นการประกาศเอ่อเป็นการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนฉบับที่สามลงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เราไม่ได้จะทำรายการนะครับ จึงไม่สามารถประกาศได้ก็เลยมาประกาศให้รู้ในช่วงของวันจันทร์นี้ครับว่าคำทำนายเขาแม่นจริงๆครับ เมื่อเวลาตีสี่ของเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดห้า องศาเหนือ และก็ลองจิจูดนะครับ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนี้ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็จะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนครับ คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกียและก็เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม มิถุนายนก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ เป็นการประกาศนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน และก็ประเทศสปป.ลาวตอนบนนะครับ และก็จะทำให้ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนตกหนักมากบางแห่งส่งผลกระทบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกับ อันนี้เป็นการประกาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่บอกว่าแม่นมากครับ ก็จะได้รับผลกระทบก็คือ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงรายนะครับ พะเยา น่าน แพร่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีครับ และก็ขอให้พี่น้องประชาชนดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยครับจึงขอประกาศนะครับให้พี่น้องประชาชนติดตามการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและก็สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนะฮะหรือหรือว่าสายด่วนพยากรณ์ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาประกาศมาตอนเช้าของวันที่ สิบสอง คือเช้าของวันเสาร์ครับเวลาตีห้านะครับ เวลาตีห้า แต่ว่าเป็นการประกาศตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีร่องมรสุมคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและก็ประเทศสปป.ลาว ตอนบนครับและก็ภาคเหนือภาคอีสานก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับระวังอันตรายครับนี่ก็ประกาศและก็เป็นจริงด้วยครับวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ทั้งวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ทีนี้จากทางด้านคำประกาศดังกล่าวนะครับก็ส่งผลถึง ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเราที่นี่ครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าทางด้านกรมอุตุของ อีสานเราก็มีการประกาศเช่นเดียวกันต่อเนื่องกันนะฮะต่อเนื่องกัน โดยทางด้านกรมอุตุนะฮะทางด้านอุตุนิยมวิทยาเองของ อุบลเราก็มีการประกาศเตือนเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับโดยทางด้านนายปรเมศวร์อมตยกุลนะครับผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีได้ออกประกาศเตือนอิทธิพลของพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและก็มีแนวโน้ม ทวีกำลังแรงขึ้นจะเป็นพายุโซนร้อนก็เหมือนกับที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้ครับ โดยจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายนส่งผลทำให้อีสานตอนล่างครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารนะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีครับจะมีฝนตก เรียกว่าเป็นฝนตกหนักมากหนักมากบางแห่งนะครับเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ก็เรียกว่าทั้งวันเลยครับ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีครับจะมีฝนตกหนักตั้งแต่คืนที่ผ่านมาจนถึงเที่ยงวันของ วันนี้วันนี้ก็คือ เอ่อที่เขาออกข่าวนี้คือเมื่อวันที่ สิบสองนะฮะเมื่อวันที่สิบสองตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนวันคืนวันศุกร์จนถึงเที่ยงวันของวันที่สิบสองนะครับบอกว่าฝนจะตกหนักนะฮะมาอย่างต่อเนื่องโดยวัดปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักมากอยู่ที่อบต.ห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมครับ สี่สิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตรครับรองลงมาที่อำเภอเขื่องใน ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรจึงขอให้พี่น้องประชาชนระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและก็ตกสะสมอาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับและก็ให้ติดตามสถานการณ์จากการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้แม่น้ำมูลตอนเช้าวัดได้ความสูง สองจุดสองสาม เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง หก เมตรเศษนะครับ มีอัตราการไหลของน้ำความเร็ว หนึ่งร้อยสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ นี่ก็และก็มาดูสภาพของพื้นที่นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดนักนะครับ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับ พายุดังกล่าวนี่ครับ ก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ทางจังหวัดอุบลเราเองก็ได้มีการประกาศเตือนแล้วนะฮะทีนี้ครับ เมื่อสักครู่นี้อุตุเตือนทีนี้จังหวัดทีนี้ครับ จังหวัด บอกว่าพายุโคงุมะครับ ทำน้ำท่วมนาข้าวครับ ต้องขุดน้ำระบายออกปภ.สั่งเตรียมรับมือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้คือผมไม่ได้ไม่ได้จะทำรายการนะครับ ก็เลยเป็นการรายงานช่วงที่เกิดขึ้นในช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ จังหวัดอุบลราชธานีเรามีการแจ้งทุกอำเภอนะฮะทุกเทศบาลรับมือพายุ อิทธิพลของพายุโคงะ ต้องอ่านว่าโคนะฮะโคงุมะครับหรือว่าดาวหมีเล็กทำให้ฝนตกหนักมากหนักมากฝนตกหนักบางแห่งในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง ที่ราบลุ่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานเพิ่มเติมแจ้งว่านะครับอิทธิพลพายุโซนร้อนโคงุมะนะครับทำให้จังหวัดอุบลราชธานีเรามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องมานานสองวันและก็เริ่มส่งผลกระทบต่อแปลงปลูกข้าวนาปีของชาวนาที่ลุ่มในตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีต้องมีการขุดคันนาระบายน้ำครับที่ท่วมขังต้นข้าวที่กำลังตั้งท้อง ไม่รู้ว่าท้องกี่เดือนแล้วนะนะครับผมไม่รู้ใครเป็นพ่อก็ไม่รู้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำฝนสูงจนกระทั่งผลส่งผลกระทบต่อต้นข้าวที่กำลังเติบโตได้รับความเสียหายครับ ในเรื่องนี้ทางด้านนายวิรุธวิชัยบุญนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราในฐานะเป็นรองผู้ในการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีครับก็เลยมีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งนายอำเภอนายกเทศมนตรีเทศบาลและก็นายกอบจประกาศเตือนพี่น้องป้องปายครับในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ลุ่มให้เฝ้าระวังปริมาณฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมได้รับอิทธิพล น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะนะครับใน ที่ลาดเชิงเขา ให้มีการปิดกั้นสถานที่ห้ามประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ในช่วงนี้โดยให้เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นี่ก็เป็นสภาพของน้ำท่วมขังนะครับ เป็นนาลุ่มนะฮะเป็นนาลุ่มแล้วก็ประกาศเตือนนะฮะประกาศเตือน ตัวน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ในขณะที่ทางด้านนายปรเมศวร์ อมตยกุลนะฮะผู้ในการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดครับเรื่องอิทธิพลของพายุโซนร้อนโคงุมะนะครับที่ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามเมื่อเช้าวันที่สิบสามก็คือเมื่อวานนี้ครับ ส่งผลให้ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนภาคเหนือและก็ประเทศสปป.ลาวตอนบนครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับโดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีครับก็ประกาศเตือนกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ยังคงมีฝนตกอยู่นะฮะแต่ว่าก็คงจะดีกว่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับนี่ก็เป็นการรายงานฮะสถานการณ์ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ก็ สิบสอง สิบสาม นะฮะ ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกโปรยปลายอยู่บ้างเล็กน้อยครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการในช่วงของหน้าฝนนะครับต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับและก็เป็นไปได้ก็คือจะต้องมีการตรวจสภาพรถให้มีความพร้อมด้วยนะครับ ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับนั่นคืออุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ และก็รวมไปถึงการให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระระดับโลก และก็ยังไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ แล้วล่าสุดนี้ทางด้านเสี่ยแจ้ครับคุณไพบูลย์คำศรีนะครับ เจ้าของกิจการนี้ก็ได้มีการประกาศให้อุบลสวิตนี้ครับเป็นตรอครับก็คือสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของการทำงานครับ และก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service ก็คือมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำรับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยรถมาเอกสารมาควรมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับ เมื่อบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งอาคุณพร ตอนนี้เอกสารเรียบร้อยและกรุณามารับได้ที่อุบลสวิตจะสะดวกเมื่อไหร่เชิญเลยนะคะนะครับโทรแจ้งล่วงหน้าเลยค่ะศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับตรอเปิดบริการแล้วครับ หลังจากที่ตรวจสภาพรถทีนี้ก็มาตรวจ สภาพร่างกายของบุคคลที่นี่ครับกับทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับถ้าเผื่อใครที่มีความแพนิคมีความวิตกกังวลว่าตัวเองหรือว่าสมาชิกในครอบครัวหรือว่าลูกหลานที่มาจากกรุงเทพมาเยี่ยมนี่จะเอา เชื้อโควิด สิบเก้า มาฝากหรือไม่ครับ อยากจะตรวจสอบร่างกายว่าติดเชื้อไหมนี่ครับไปที่นี่ฮะทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับ ซึ่งเขามีความพร้อมมาทีเดียว เขาจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของอีสานใต้นะครับผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับเขาจะสามารถตรวจหาโควิด สิบเก้า ได้สองวิธีคือหนึ่งแบบ Rapid Test ครับเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกาย รู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยการตรวจจากเลือดและก็โพรงจมูกครับสอง การตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับอันนี้เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรง จากโพรงจมูกและก็คอรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมงครับถ้าเผื่อท่านตรวจแบบแพ็คคู่นะฮะราคารวมเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นนะครับเป็นลูกค้ามายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับ